เวลาจะคบใครสักคนหนึ่งอะแต่จะถามว่าเดือนปีเกิดไหมคะ
ก็ถาม ผมถาม
แล้วถ้าเกิดบอกว่ามันไม่ตรงไม่ใช่อย่างเงี้ย
อ่า
มีไหม
จะไม่จะจะไม่คบไม่คุยต่อเลยหรือเปล่า
ไม่ใช่ก็ คือถ้ามีใครมีสัญญาณที่แรงกว่าผม ผมไม่คุย
โอ้โห
เช่นคำว่าสัญญาณที่แรงกว่าคือยังไง
เลขรหัส
อ๋อเหรอครับแล้ว
เลขรหัสและเลขนี้มา โดยเฉพาะถ้าเกิดวันอังคารไม่ต้องคุย
อ๋อ
มันทำไมมันจะส่งผลอะไรกับพี่เหรอ
คือเขาแรงกว่าเราดิเขาขัดแย้งอาทิตย์คู่ศัตรูกับอังคารเนี่ยอังคารคู่มิตรกับศุกร์เนี่ยเขาชอบอย่างนั้นเขาไม่ชอบไปใครมาสอนไม่ชอบไปใครมาเตือน
แล้ว
เขาชอบคนสนุกพูดจาตลก
แปลว่าเอางี้ดีกว่าสมมุติว่าเราเดิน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 ไปหรือเรานั่งคุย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 กันแล้วเราเกิดแบบ อยู่บนโต๊ะอาหาร
ครับ
เยอะแยะมากมายในปาร์ตี้แห่งหนึ่ง
ครับ ครับ
เฮ้ยชอบคนนี้ ปิ๊งอ่ะปิ๊งด้วยด้วยวิธีการพูดจาจริต
อ่า ปิง
ค่ะ
โยจริต
ทัศนคติคุยคุยแล้ว
first impress แรกดูแล้วโอ้โหแบบน่าคนนี้
ใช่เลย
ใช่
เฮ้ยน้องน่ารักดีนะ เอ้ยน่ารักดีเนี่ยมีแฟนยังไง ผมก็พูดไปไงเหมือนกันหยดให้สนุกสนาน แล้วน้องเกิดวันอะไรอ่ะ
จริงเหรอ
เข้ามุก
นี่คือประโยคแรกๆของการพูดคุยเลยเหรอ
อ่าน้องเกิดวันอะไรอ่ะ น้องเกิดวันอังคารเหรอพี่เกิดอาทิตย์ศัตรูกัน น้องเชื่อพี่ ศัตรูกันน้อง
ต่อให้เราปิ๊งแค่ไหนเขาสวยแบบ
มันไม่ปิ๊งแค่ไหนหรอกเราดูจริตเราก็รู้แล้ว
อ๋อเหรอ
โอ้โหเรามองจริตเราก็รู้แล้วผู้หญิงคนนี้จริตเป็นไงเรารู้ โดยอัตโนมัติ
พี่ติ๊ก มันจะไม่แบบมันจะไม่เปิดโอกาสให้เขาได้แบบต่อให้ฉันเป็นอังคารฉันจะเป็นอังคารที่เข้ากับเธอได้ดีมากก็ได้นะอะไรเงี้ยเหรอคะพี่ติ๊ก
อันนั้นเธอพูด อันนั้นเธอพูดเอง
ค่ะ ค่ะ
แต่ฉันจะบอกว่าฉันจะเป็นคนกำหนดเธอ
อืม
เธอต้องอยู่ใน under ฉันดิถ้าเธอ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 
เอางี้เอางี้พี่ติ๊กแปลว่าพี่ติ๊กมั่นใจในศาสตร์นี้ร้อยเปอร์เซ็นต์
คือคือยาวยาวไปเป็นเปอร์เซ็นต์ เราเชื่อว่า ไอ้เลขรหัสเหล่านี้เป็นตัวบอกสัญญาณหลายๆสัญญาณสำหรับเราในการดำเนินชีวิต
อืม ค่ะ
คนที่ดูรายการแล้วเอาสัญญาณนี้มาลองลองโดยเฉพาะหนุ่มสาวก็เอาลองเอาเอาเอาไอ้สิ่งเหล่านี้ลองดูสิ
ประกอบอ่ะประกอบค่ะ
ไม่ใช่สิ่งผิดอ่ามาประกอบมันไม่ใช่มันไม่ใช่
แปลแปลแปลว่า
มันไม่ใช่จะแบบโหเป๊ะทุกอย่างหรอกมันก็เป็นองค์ประกอบอันหนึ่งแค่นั้นเอง
ความรักครั้งแรกของพี่ติ๊กกลิ่นสีเกิดขึ้นเมื่อไหร่คะ
คือคือ คนที่ผมแต่งงานด้วยนะจริงๆแล้วผมก็ก็ก็เป็นคนสนุกไม่อยากไม่ไม่อยากจะมีชีวิตคู่วันหนึ่งก็ไปเจอ
ค่ะ
ไปเจอก็เขาก็เป็นเป็นเป็นลูกครึ่งนะครับเป็นลูกครึ่งเป็นลูกครึ่งไทยออสซี่
ค่ะ
แล้วเขาก็เข้ามาใน Hard Rock Cafe ผมผมอยู่ Hard Rock Cafe ผมว่าเอ๊ะผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้คือเขา ดูเขาฝรั่ง
ค่ะ
เขาฝรั่งผมว่า hello how are you I love you
เดี๋ยววันแรกเลยเหรอ
คุยเล่นเล่น
ค่ะค่ะ
เขาบอกพูดไทยได้ค่ะอ้าวไทย
ว้าย <laughs>